สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Elephant Pookie กันอีกแล้วครับ
ไปกินเลยเหรอ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ลงคลิปเท่าไหร่นะครับพอดีติดธุระบางอย่างนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปให้ ทางแม่แม่ FC ดูนะครับผมเกี่ยวกับน้องช้างที่วังทะลุนะครับ วันนี้เราจะพา มาดูน้องกิ๊ดนะครับ กับพี่พลอยทองนะครับผม น้องกิ๊ดนี้เป็นลูก ของควานช้างนะครับผมของควานไพบูลย์ ครับผมแล้วก็น้องสานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดช่วงปิดเทอมนะครับ ก็เลยมีเวลาว่างนะครับผม ลงมา ดูแลน้องช้าง ช่วยคุณพ่อแล้วก็คุณตานะครับผม ในการดู พี่พลอยแล้วก็น้องเพชรนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับของ เด็กในหมู่บ้านช้างนะครับ ก็ จะค่อนข้างคุ้นเคย กับเรื่องช้างเป็นอย่างดีนะครับผมเพราะว่า ต้องเติบโตมาในครอบครัวควานช้างนะครับผม ต้องช่วย คุณพ่อหรือว่าช่วยทางญาตินะครับผม ในการดูแลช้างนะครับ ไม่ว่าจะออกไป ตัดหญ้าให้ช้าง หรือว่าการ ทำความสะอาด พื้นที่อยู่ต่างๆของน้องช้างนะครับ ทำให้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็ได้เรียนรู้ เกี่ยวกับการ
อ้าวลือออกมาหมดเลยเหรอ
ดูแลช้าง นะครับ ไปในตัว
กิน
แล้วก็จะสามารถ เรียนรู้ สิ่งต่างๆนะครับผมจากทางคุณพ่อหรือว่าทางญาติ นะครับผม ทางครอบครัวของน้องคิดนะครับ ก็ ดูแลช้างอยู่สองเชือกก็คือพี่พลอยทอง แล้วก็ น้องเพชรนะครับผม ซึ่งตอนนี้น้องเพชรก็กำลังทำกิจกรรม อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ คำว่ากรีดนี่นะครับผมเป็นภาษาถิ่นนะครับผมเป็นภาษากวย แปลว่าเล็ก ตัวเล็ก นะครับ หรือว่า ลูกคนสุดท้อง นะครับผม
เห็นเดี่ยวจุง
ถ้าเป็นภาษาไทยก็แปลว่า น้องเล็ก หรือว่าน้องที่เกิดคนสุดท้องนะครับผมเพราะว่าน้องกีดมีพี่ชายอยู่หนึ่งคน นะครับผม ชื่อนี้เป็นชื่อที่พ่อและแม่นะครับผมชอบตั้งให้กับลูกคนสุดท้อง นะครับผม หรือว่า เด็กชายที่มี ลักษณะตัวเล็กๆนะครับผม คนโดยทั่วไปนะครับ จะรู้จัก คนกวย ในฐานะของ คนสวย นะครับผมซึ่ง เราควรที่จะเรียกเขาว่าคนกวยหรือคนกุยมากกว่านะครับผม คำว่ากวยหรือกุย แปลว่าคน นะครับผม ส่วนคำว่าสวยนี้เป็นคำที่ เรียกติดปากกัน มาตั้งแต่นานแล้วนะครับ ทำให้เกิดความเคยชิน ซึ่งในสมัยก่อนนะครับ สมัยสังคมศักดินานะครับผมจะต้องมีการ ส่ง เครื่องบรรณาการ หรือไม่ก็ พืชผลทางการเกษตร ทรัพย์สินต่างๆนะครับผมไปเป็นเครื่องบรรณาการ ให้กับ พื้นที่ส่วนหลักนะครับ แต่ถ้าว่าทางชาวกวยเนี่ย ไม่ได้มี ทรัพย์สินอย่างนั้นก็เลย ส่งคน ไปเป็นแรงงานไปเป็นส่วยแทน ทำให้ผู้คนเรียกชื่อ คนเหล่านี้ว่าคนส่วยแทนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับผมซึ่ง ถ้าจะเปรียบกับปัจจุบันก็คือเป็นคำพูดที่ค่อนข้างที่จะเหยียด นะครับผม ซะมากกว่าดังนั้นเราควรจึงเรียก ว่าคนกวยหรือคนกุยนะครับผมน่าจะ เหมาะมากกว่านะครับ แต่บางครั้ง ความเชื่อที่ถูก สืบต่อกันมานานๆเรียกมานานๆนะครับผมก็บางครั้งก็ยากนะครับผมที่จะ แก้ไข เดี๋ยวเราแวะ ไปดูนะครับผม พี่แม่สร้อยแล้วก็น้อง ปุ๊กกี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้พี่แม่สร้อยก็ กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับผม มาเก็บต้นสับปะรดที่ ถูกเผาแล้วนะครับมากินโดยเวลาที่พักจากการขายนะครับ พี่แม่สร้อยจะเดินตรงดิ่งเข้ามาหาบริเวณนี้ทันที นะครับมาทุกวัน นะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมน้องถึงชอบมากิน อาหารที่อยู่ตรงนี้นะครับ บางครั้งนะครับพ่อควาน ก็ค่อนข้างที่จะระวังนะครับผม เรื่อง การที่น้องเนี่ยไปเก็บ นะครับผม เศษอาหาร จากที่เหลือจากที่ช้างเชือกอื่นกินนะครับผมซึ่งบางทีอาจจะมีการ ถ่าย หรือว่าปัสสาวะนะครับผมลงไป จุดนั้นนะครับ ซึ่งบางครั้ง ช้างอาจจะเป็นโรคท้องร่วง นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะ นำพา ไปสู่อีกช้างเชือกหนึ่งได้นะครับ หากว่าช้างเชือกใดนะครับเกิดอาการท้องร่วงนะครับผมก็จะนำนะครับ ช้างเชือกนั้นนะครับ แยกออกไปอยู่ต่างหาก นะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับผม ของเชื้อโรค นะครับผมซึ่ง สามารถแพร่ได้ จากการสัมผัส นะครับผมเช่นเดียวกับคนนะครับผมที่ ล้างมือไม่สะอาดนะครับผมเวลากินอาหารก็ สามารถเกิด อาการท้องร่วงได้ นะครับผมแล้วก็ควานช้างก็จะนำช้างไปผูกเอาไว้ในป่านะครับผมเพื่อให้ช้างได้ถ่ายและก็กินเปลือกไม้เพื่อเป็นการรักษาช้างไปในตัวนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับการทำงานของน้องปุ๊กกี้ แล้วก็เพื่อนๆช้าง ตกงานที่วังทะลุนะครับ ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนไม่ตกนะครับผม ฝนตกเฉพาะในหมู่บ้านนะครับแต่ว่าตรงที่วังทะลุน้องอยู่เนี่ยฝนไม่ตกเลย นะครับอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าว โชคดีที่ยังมีแม่น้ำนะครับผมให้น้องช้างลงไปได้อาบน้ำแล้วก็ได้คลายความร้อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องปุ๊กกี้แล้วก็เพื่อนๆที่วังทะลุด้วยนะครับ อย่าลืมอุดหนุนอาหารออนไลน์นะครับขอบคุณครับ